ในไลฟ์ Facebook นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโชว์รูมของ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพวกมึงไม่กักตัวอยู่แล้วครับ ที่นี่แหละครับ คืออาณาจักรของพวกเรา เราไม่ไปไหนทั้งสิ้น เราจะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็วันนี้เคอร์ฟิวนะครับสี่ทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้ว ผมรู้ว่าทุกคนกำลังเปิดดูอยู่ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ท่านนะครับ หกสิบ ท่าน เจ็ดสิบ ท่านนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยทีมงานกดแชร์ด้วยนะครับ ส่งลิงก์ให้ยัง ส่งลิงก์ให้ทีมงานด้วยนะครับ โทรศัพท์อยู่ไหนครับ เอ้ยวันนี้มาโทรศัพท์ลงมาด้วยนะครับ สวัสดีคุณเอ็กซ์นะครับ สวัสดีพี่การนะฮะสวัสดีคุณสรพงศ์สวัสดีคุณพัฒพงศ์นิตินะครับ พี่เอ็กซ์คอนเซปต์ X นะครับสำหรับใครที่สนใจรถนิสสันคิวนะครับ ติดต่อไปได้กับ Toy Shop ใช่ไม่รู้อาจจะใช่ใช่ Toy Shop โดยประมาณนะชื่อประมาณนั้นนะครับ มีรถดีๆเพียบเลยนะครับ ตูนนครปฐม นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ก็กดแชร์กันออกไปทีมงานนะครับ ใครที่อยู่พวกทีมงานช่วยมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วย กลับบ้านนอนพักผ่อนกอดเมียกันหมดแล้วนะครับ พวกเซลล์นะครับ ก็สนับสนุนกันหน่อยแล้วกัน เอฟ ซี สามร้อย ใครที่ดูอยู่ เอฟ ซี สามร้อย มีใครบ้างแสดงตนหน่อยครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เสียงกลับมาแล้วนะ แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงห้างจะปิดแต่ห้องเราเปิดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโย่บอกนะครับ โย่บอกเด็กเลยนะ ลงลงเล่าใช่ป่ะ ลงเล่าแสงจันทร์ใช่ป่ะ ที่คุยไว้ใช่ป่ะ เออ นอนดึกเพื่อรอ สามร้อย ขอบคุณนะครับ สวัสดีน้องพลอยชมพูที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าท่านกดไลค์กดแชร์นิดนึง ก็สำหรับใครที่ดูรถยนต์มือสองนะครับ ฝาก สามร้อย กาลาดไว้หน่อยละกัน ตอนนี้ผมรู้ว่าหลายๆคนอาจจะพักผ่อนดูหนัง ฟังเพลง ซื้อเหล้ามากิน ซื้อเบียร์มากินที่ห้องนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีน้องปั้นครับ แค่น้องปั้นไม่มาวันนี้วันเดียวก็ใจหายแล้วอะเพราะอะไรรู้ไหม งานไม่ทัน ไม่วิดีโอออกไม่ทันทำมาหาแดกไม่ทันไงก็ใจหายแล้วนะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี สามร้อย กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตสต็อกกันนะครับ อัปเดตสต็อกกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกัน น้องสุดยอดครับ พี่นับถือคนเก่ง สวัสดีคุณสุพัฒน์พงศ์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีไลฟ์ Facebook รถสองคันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายนะครับ จะมีประมูลรถโมเดลของเล่น ศูนย์บาท ขายเป็นค่าข้าว คืนเงินให้เมีย เพราะว่าเมียเริ่มจับได้แล้วเอาเงินไปซื้อโมเดลเยอะนะครับ ก็ พี่จิ๊บผมอยากเอารถเวลไฟผมไปเคลือบแก้วอ่ะพี่เพิ่งไปเก็บสีมาเดี๋ยวเอารถไปเคลือบแก้วนะครับสวัสดีนะครับก็ใครที่ดูอยู่เห็นไหมครับคุณสุพัฒพงศ์นะครับเป็นพี่จิ๊บแห่งห้าสิบห้าวัตต์นะครับเขาเป็นร้าน detailing มากกว่าคำว่า car wash หรือ car care นะครับเป็น detailing ตัวจริงนะครับที่รถหลายๆคันเข้าไปเก็บรายละเอียดในการ ทำรถให้เหมือนใหม่เช่นขัดเคลือบสีนะครับเคลือบแก้วนะครับล้างห้องเครื่อง ทุกอย่าง everything ที่เกี่ยวกับการ detailing นะครับผมต้องแบ่งก่อนนะครับ car care ส่วน car care detailing ส่วน detailing นะครับ detailing คือการเก็บรายละเอียดในการทำรถคันหนึ่งให้สวยได้คุณต้องใช้จิตวิญญาณนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่คุณใช้เวลาเนี่ยนะคุณต้องใช้จิตวิญญาณความพยายามและสิ่งที่คุณจะทำมาร้าน detailing ได้ดีและมีชื่อเสียงได้นะครับคุณต้องใส่ใจเหมือนกับพี่จิ๊บห้าสิบห้าวัตต์ครับที่ใส่ใจในการทำรถนะครับไม่เคยได้ตังค์จากเขาสักบาททุกวันนี้กูนะครับ สนิทเคลือบแก้วกูก็เสียตังค์นะครับไม่เคยได้สปอนเซอร์นะครับหมายความว่าไม่เคยได้สปอนเซอร์แบบว่าเฮ้ยขัดฟิล์มเลยสามปีแต่เขามีแบบว่าสปอนเซอร์มาแจกให้กับน้องๆมาแจกให้กับทีมงานแล้วก็มาแจกให้กับลูกค้าทุกท่านที่ร่วมสนุกกับสามร้อย Garagelife Showroom นะครับขอบคุณพี่จิ๊บด้วยนะครับก็ทวงคืนสามีคุณแชมป์ฟังสามร้อย Garage ทุกวันเลยไม่หลับไม่นอน <laughs> ก็ขอบคุณนะครับกูตกใจเลยนึกว่าทวงคืนสามีเอาแล้วใครวะเนี่ยมาแกล้งกูนะครับ เอฟ ซี สามร้อยนะครับอาจารย์แชมป์ขอบคุณนะครับก็ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้าท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามากับคอนเทนต์รถครอบครัวดีกว่านะครับรถครอบครัว รถทุกคันที่ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับมีบริการอบโอโซนและใครที่อยากจะอบโอโซนนะครับเรายังมีบริการอบโอโซนฟรีอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากจะห้าบาทสิบบาทก็ได้บริจาคกันลงไปเดี๋ยวจะนำเงินกองกลางเนี่ยไปบริจาคกันนะครับสวัสดีคุณธนกรกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสวัสดีคุณสุริโยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีคุณอ้วนธนวัฒน์นะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างรู้สึกกันยังไงกันบ้างตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อยากจะพูดคุยอะไรกับสามร้อย Garage บ้าง พิมพ์คุยกันเลยครับเดี๋ยวพี่ เอ๋ครับรบกวนเปิดไฟด้านหลังให้หน่อยนะครับ พี่เอ๋ครับ เดี๋ยวเปิดไฟด้านหลังให้ผมนิดนึงนะครับมามีรถซิตี้บ้างไหมครับไม่มีครับสวัสดีคุณติกิตินะครับ อยากให้ถึงห้าร้อยจริงๆสองร้อยห้าสิบท่านขอคนละ สองสาม แชร์นะครับช่วงนี้นะครับใครที่ติดต่อผมมาอาจจะติดต่อยากนิดนึงนะครับเพราะว่า กูไลฟ์ Facebook ทั้งวันอะเพราะว่ากูต้องรอดวันนี้ผมมีการขายรถไปถึง สองสาม คันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อุดหนุนผมแบบว่าแชมป์ไอสัตว์มึงต้องรอดมึงต้องสู้มึงอย่าไปท้อโอเคครับพี่ผมเต็มที่ครับขอบคุณที่ให้โอกาสอุดหนุนผมแบบอุดหนุนเลยอ่ะคืออุดหนุนช่วยมึงอ่ะก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ผู้ใหญ่หลายๆคนให้โอกาสผมนะครับ ก็ใครที่ อยากจะให้โอกาสผมก็รบกวนติดต่อมาได้เลยนะครับเรายินดีรับโอกาสดีๆของทุกคนนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยผมอยากให้มันถึงสี่ร้อย ห้าร้อยจริงๆนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เราจะไลฟ์ Facebook สนุกสนุกพร้อมกับมี เขาเรียกอะไรนะมีโมเดลมาขายเป็นของของผมเองผมอยากจะขายเพื่อเอาเงินเอาเงินมา พยุงในส่วนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าโมเดลเดี๋ยวผมมีตังค์ค่อยซื้อใหม่แล้วกัน นะครับ ผมเป็นพวกแบบว่าพูดเรื่องจริงนะ แย่ก็คือแย่ไม่ได้ทำตัวรวยแล้วแบบเป็นหนี้คนอื่นเขาไม่ใช่ผมแย่จริงก็ต้องสู้ต่อไปก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับรับความจริงได้นะครับตอนขึ้นก็ขึ้นตอนลงก็ต้องสู้ครับสู้กันต่อไปสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองที่สามร้อย Garagelife Showroom ติดต่อกันมาได้เลยนะครับยังเปิดขายเหมือนเดิมยังมีรถเข้าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตอนนี้ราคาดีแน่นอนนะครับเราต้องผ่านมันไปให้ได้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็สู้กันต่อไปทั้งหมดสามร้อยท่านนะครับสวัสดีพี่แชมป์จากหาดใหญ่ครับขอบคุณครับเพิ่งชมไลฟ์สดครั้งแรก เอฟ ซี ครับสวัสดีครับคุณอเนกนะฮะสวัสดีคุณสุวิสาสิรินสรินทิพย์ก็ใครที่อยากกินกุ้งนะครับติดต่อคุณสุวิสาไปเลยเลยโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ป่ะเขาลงละหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ป่ะไอโย มันไม่รู้ไม่เคยสนใจเลยโลร้อยเก้าสิบนะครับ Estima ศูนย์โตต้าทั่วไปมีอร่อยส้มไหมครับมีครับมีครับเพิ่งติดตามจากธัญบุรีครับ เอฟ ซี จากกระทุ่มแบนนะครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ มีไหมครับไม่มีเลยครับสวัสดีคุณแชมป์ เอฟ ซี สามร้อยนะครับนายตุ๊ตู่นะครับ Estima เอฟ ซี อ่ะโอเคเพิ่งชมไลฟ์สดกับได้ มาถึงสามร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาลุย Estima กันดีกว่าหลายๆคนคงฟังผมสะบดเยอะแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถ Toyota Estima ทั้งสองคันนี้ตัวรถเนี่ยปีศูนย์หกทั้งคู่นะครับปีศูนย์หกทั้งคู่ราคาผมเปิดก่อน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรี warranty คุณหนึ่งปีนะครับที่เฟี้ยวฟ้าวกว่านั้นเรากล้า warranty แบตเตอรี่ ไฮบริดนะครับไม่มีที่ไหนกล้า warranty สำหรับรถเจ้า Estima Hybrid ทั้งคู่นะครับเรา warranty คุณหนึ่งปีเต็มนะครับคุณขับไปพังที่ไหนเราจัดการซ่อมให้คุณทันทีนะครับเรามีอู่ซ่อมนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำอู่ซ่อมแนะนำอู่ทำให้คุณด้วยนะครับหลายๆอู่ที่ทำรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี อี พี อาจจะมีรู้ไว้ไม่โง่สำหรับเจ้า Toyota Estima นะครับ Estima คันนี้รูปโฉมเนี่ยผมบอกเลยจะรูปโฉมที่ยังเป็นทรงนี้อยู่นะครับยังดูรถทรงดูใหม่อยู่นะครับได้ความรู้มาสอนจากอาจารย์แชมป์เลยครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากยะลา เอฟ ซี จากชลบุรี เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับสวัสดีพี่โอบางแคครับขอบคุณนะครับที่สนับสนุนน้องชายคนนี้ปากหมากวนส้นตีนคุยไม่ค่อยดีแต่พี่ก็ยังสนับสนุนผมนะครับที่ อุดหนุนผมวันนี้ไปหนึ่งคันนะครับก็เดี๋ยวก็จะดูแลให้นะครับพี่แต่รถสองคันนี้นะครับราคาเพียง หกแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรี warranty นะครับ เครื่องเกียร์กล่องนะครับ และรถ สอง คันนี้นะครับ เราฟรี warranty ตัวแบตนะครับ ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็ม ไม่จำกัดระยะทางครับ คุณซื้อผม หนึ่ง ปีวิ่งล้านหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร ผมการันตีแบตให้คุณเลยครับ หนึ่ง รอบ มีใครกล้าทำมั่งเพราะรู้ว่าแม่ต้องเสียแล้ว ผมกล้าการันตีครับ หนึ่ง ปีเต็มกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อกลัวแบตเตอรี่อ่ะกูการันตีให้ระบบไฮบริดอะปีหนึ่งนะครับ แต่เป็นระบบซ่อมนะครับ เราจากการซ่อมตามอาการนะครับ ให้ หนึ่ง ปีเต็มไม่ได้เปลี่ยนของใหม่ให้ เพราะว่าราคานี้ผมกล้าทำเพราะผมอยากลองดูว่า ผมจะโดนหรือไม่โดนครับ เอฟ ซี สาย สาม ครับพี่แชมป์แชร์แล้วครับ ร้านพี่มีรถในฝันด้วยครับออดี้ทีทีคันก่อนๆเก็บตังค์ติดตามพี่แชมป์อยู่นะครับ สวัสดีพี่อีทนะครับ สวัสดีพี่เบิร์ด จี ที Pro นะครับ พี่เบิร์ด จี ที Pro เคอร์ฟิวช่างแม่งพี่ไม่มีแดกสำคัญกว่า ผมก็ยังนอนอยู่โชว์รูมทำไมอ่ะพี่ ผมก็นอนอยู่โชว์รูมผมมีระบบซีคอมป้องกันความปลอดภัยอยู่แล้ว ผมก็ไม่กลัวมีคนนอนอยู่โชว์รูม ผมก็นอนโชว์รูม สู้แม่งต่อไปพี่โควิด สิบเก้า นะครับ ก็พี่เบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครที่ดูอยู่พี่เบิร์ดนะฮะพี่เบิร์ดคนนี้เป็นเจ้าของ อู่ จี ที Pro นะครับ จี ที Pro พระรามสองนะครับ อยู่ในซอยเทียนทะเลเลี้ยวซ้ายไปอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ในปั๊มแก๊สนะครับ เขาเป็นเจ้าพ่อรถฟอร์ดนะครับฟอร์ด ศูนย์ยังอายอ่ะซ่อมศูนย์ยังอายนะครับ มีความรู้จับจริงใช้จริงและเล่นจริงนะครับ มีของแต่งมากมายฝากติดตาม จี ที Pro ด้วย ไม่ได้อวยไม่ได้ตังค์จากเขาสักบาทไปซ่อมเขาก็เสียตังค์อยู่ ซื้อรถเขาก็ต้องจ่ายตังค์เขาง้อเขาดูทุกทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย รถ สามร้อยกะลาดเขาดีจริงจากผู้ใช้จริงคุณสว่างสวรรค์สวรรค์ไม่สว่างสวรรค์นะครับ ถ้าอ่านผิดก็อย่าโกรธนะครับ คุณจำนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สามร้อย รบกวนมินิรบมีอะไรวะรบกวนรีวิวมินิหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ครับ สวัสดีครับคุณแชมป์ เอฟ ซี สามร้อย นะครับ จากระยอง เอฟ ซี จากชาชะอำครับ คันดำ ซ้ายมือครับ คันดำซ้ายมือแบบคันนี้เหรอ คันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรารีวิวให้นะครับ แชร์แล้วโอ้ขอบคุณนะครับ คุณชัยชิดลำ เอฟ ซี บางพีคนนี้เข้ามาดูบ่อยนะครับ ก็อ่ะสี่ร้อยกว่าท่านแล้วกดแชร์หน่อยแล้วกัน ผมจะมาเริ่มรถ Estima คันแรกนะครับ รถฝั่งซ้ายนี้ครับเป็น Toyota Estima สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานตัวรถปี ศูนย์หก นะครับ รถคันนี้ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรี warranty แคมเปญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่องนะครับ แล้วก็รถสไลด์ออนนะครับ ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็ม warranty เครื่องเกียร์กล่องเนี่ย หนึ่งหมื่น โล แต่แบตเตอรี่ warranty หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง หนึ่ง ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางนะครับ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดไม่จำกัดระยะทางนะครับ ใน หนึ่ง ปีเต็ม นับระยะถ้าคุณซื้อวันที่ สิบสอง สิงหา สิบสอง สิงหาปีหน้า ถ้าคุณยังพังอยู่ในช่วงเวลานั้น จัดให้ ซ่อมให้ไม่ต้องกลัวครับ จัดให้ สวัสดีคมสันนะครับ พี่คมสันบีบีก็เป็นคนขายอะไหล่รถโตโยต้าบีบีสามารถติดต่อไปได้นะครับ ใครที่เข้ามาสามารถฝากร้านด้วยนะครับฮัมมาวีขอบคุณนะครับ ที่แชร์ให้แล้วขอบคุณจริงๆนะครับ เอกเก้าธนวัฒน์เอกเถาธนวัฒน์ เอฟ ซี สามร้อย เอฟ ซี จากเพชรบุรีครับ มีเอี่ยวพินติ้งขอบคุณนะครับ รถคันนี้สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานมีการเคลียร์สีบ้างนะครับ รถ body สวย เดี๋ยวเรามาดูตัวฝาโปรงข้างหน้าดีกว่า เราจะเริ่มเปิดจากข้างหน้าดีกว่า ทีมงานจะได้เดินเข้ามาง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาโปรงด้านหน้าก่อนนะครับ มารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ hybrid hybrid วันนี้คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งบอกโหแม่งโคตรคุ้มเลยอ่ะเอารถรุ่นนี้ราคาแค่นี้แล้วมึงการันตีแบตด้วยมึงจะเหลืออะไรวะผมก็อยากจะลองเหมือนกันพี่ถ้ามันจะตายก็ตายแค่สองคันนี้แล้วผมก็ไม่ทำต่อแล้วนะครับก็ใครที่อยากได้ผมมีแค่สองคันนี้นะผมไม่ทำต่อแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะครับก็ทำแบบนี้อย่างมากผมก็เข้าเนื้อนิดหน่อยวัดดวงกันไป นะครับทันไลฟ์สดครั้งแรกแชร์แล้วนะครับสู้ๆต่อไปนะคุณนวกุลโชติ กะวิรัชกิจนะครับแชร์แล้วนะขอบคุณนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับทุกวันนี้ใครที่ดูผมไลฟ์สดผมก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมันเป็นช่วงโอกาสที่ผมทำได้ผมก็ทำผมไม่รู้ว่าอีกสามเดือนห้าเดือนผมจะทำได้ไหมด้วยพิษเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนี่ระบบปั๊มน้ำทุกอย่างยังใช้ได้หมดนะครับผมอยากให้ดูนี่ครับรถสภาพแสนกว่าโลนะครับแต่ตัวไฮบริดเนี่ยสายไฮบริดสีส้มเนี่ยนะครับยังสวยกิฟไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นห้องเครื่องไม่มีเยิ้มสนิมมีแดกเป็นปกติของรถอยู่แล้วรถใช้งานระบบไฮบริดนะครับนี่เป็น hybrid System Driver นะครับใช่แบบไม่รู้อ่านผิดก็ไม่เป็นไรนะ เอ่อเซนิจี้เซนิจี้อ่านผิดก็อย่าโกรธนะเรียนมาน้อยรถฝากระโปรงไม่เคยมีการขยับนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับทุกอย่างครบหมดซอกในเดิมจากโรงงานรถคันหน้าไม่เคยมีชนหรือแตะใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตไม่เคยมีการแกะนะครับไฟหน้าเหลืองเดี๋ยวจะการขัดให้นะครับขัดให้ออกไปสดใหม่นะครับก็ เอฟ ซี สามร้อยครับคุณเจมส์นะครับสวัสดีครับรถสวยครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไม่กลัวกล้าการันตีให้คุณหนึ่งปีเต็มผมกล้าการันตีแล้วคุณจะกลัวอะไรครับลงสามารถลงในสัญญาหรือเอาวิดีโอนี้นะครับไปลงที่ กรมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่เรียกร้องอ่ะ สคบสคบได้ไม่ต้องกลัวครับก็ ลูกผู้ชายครับกล้าพูดก็ต้องทำครับบางคนพูดแล้วก็ไม่ทำครับวารันตีดูแลแล้วก็ไม่ดูแลนะครับก็ตามนั้นแม้แต่บริษัทเองบางบริษัทก็ตามนั้นพี่ก็สู้กันต่อไปครับใครที่ดูอยู่นะครับเราซื้อวารันตีบริษัทที่ชัดเจนให้สำหรับคุณนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในภายในกันดีกว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับภายในผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งถึงแม้มันจะเป็นสีที่แบบบอดนะครับแต่รถเนี่ยได้เป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานภายในเบาะหนังแล้วเบาะหนังแล้วนะครับภายในเบาะหนังแล้ว รถสตาร์ทนะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นดูจากด้านในนะครับรถสมบูรณ์ทุกอย่างไฟโชว์เตือนนี่คือเปิดประตูอยู่นะครับรถเนี่ยมีริ้วรอยนะครับตรงพวงมาลัยเนี่ยเหลือจากการเก็บพ่นให้ใหม่หมดนะครับแอร์เย็นฉ่ำรถไฮบริดส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำเรื่องแอร์นะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับนี่พวงมาลัยนะครับมีริ้วรอยเราจัดการให้หมดนะครับเราจัดการให้หมดนะครับแล้วก็จอ command ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับรถรุ่นนี้ภายในที่เป็นแบบนี้นะครับหายากมากนะครับโอ้ลูกอมก่อนเหมือนรู้เลยว่าจะต้องกินลูกอมนะครับ มา รถเนี่ยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็หลังคาซันรูฟสองตอนนะครับเบาะไฟฟ้าหน้าหลัง หลังเนี่ยสามารถปรับเก็บเป็นไฟฟ้าได้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันจอ command ครบนะครับ เครื่องเสียงต่อหมดวิทยุน่าจะอยู่มีตรงนี้นะมีตรงนี้อีกไหมเอกสารนี่ดีกว่าผมอยากให้ดูตรงนี้ เอกสารมีครบหมดครับ รถออกห้าง ที เอส แอล ก็ตามนั้นกุญแจครบสองดอกไม่ครบเดี๋ยวทำให้จำไม่ได้พูดไปแล้วก็พูดไปเลยทำได้ทำให้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับราคานี้ใครคิดว่าแพงนะครับ ก็ปล่อยผ่านครับแต่ผมขายให้ราคานี้ครับติดต่อแชมป์ แชร์ให้ตลอดครับติดตามให้ตลอดจะสู้จนสุดลมหายใจนะครับสุดท้ายขอบคุณครับ เกียรติกร เอส สิบห้า ไม่มีนะครับแจ๋วเลยครับสมบูรณ์เพชรหงส์ ผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ หกแสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับใช้เงินดาวน์ประมาณแสนหนึ่งแต่ตอนนี้น่าจะจัดได้เต็มนะน่าจะจัดได้เต็มเดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเจ็บคันนี้เป็นแบบกุญแจ keyless นะครับก็แล้วก็ตัวนี้นะครับมีช่องเก็บของต่างๆครบหมด เปิดไฟก่อน ฝาท้ายไฟฟ้าครบนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัย multifunction เอ ซี off auto พวงมาลัย เป็นแบบปรับไฟฟ้าไหมอันนี้ไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับมือรถเนี่ยเป็นรถพลังงานทางเลือกไฮบริดนะครับมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ก็ยังเป็นเติมน้ำมันเครื่องยนต์โซฮอล์เก้าสิบห้าเติมได้นะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับออปชั่นค่อนข้างเต็มนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมมี choice ให้เลือกครับอยากจะเลือกซื้อรถในราคาถูก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้ครับแต่เราไม่มี warranty ใดทั้งสิ้นเราขายตามสภาพแต่ถ้าคุณซื้อ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ประกันภัยได้ค่าจัดได้ค่าโอนฟรี warranty เครื่องเครื่องกล่องเกียร์นะครับแล้วก็ warranty แบตเตอรี่ให้คุณด้วยไม่มีรถมือสองที่ไหนที่กล้าการันตีให้คุณแบบนี้นะครับ เศรษฐกิจช่วงวิกฤตนี้เป็นไงบ้างครับแย่ไงครับเหี้ยไงครับบอกเลยครับก็ต้องสู้กันต่อไปคัมรี่ สามจุดห้า ขายไปยังครับยังอยู่ครับอยากได้ตรงไหนราคาคุยกันลดได้ลดให้นะครับสำหรับเจ้าคัมรี่ สามจุดห้า เหลือ ห้าเก้าเก้า ขายได้ขายให้เลยนะอยากขายตอนนี้อยากขายนะครับอยากขายทุกคนอยากจะฝ่าวิกฤตนี้ออกไปให้ได้นะครับรถสองคันนี้เอ้ยรถรถคันนี้นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองด้าน นี่ ออปชั่นคือแบบคุณซื้อรถราคา หกแสนกว่าบาทอ่ะคุณได้ออปชั่นแบบนี้แล้วคุณ warranty เครื่องเกียร์กล่องอ่ะคุณก็ รถมือสองอ่ะแม่งก็กินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ warranty แบตให้คุณด้วยเนี่ยกินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากยอดเสียของตัวรถนะครับสบายใจได้เลยนะครับ สวัสดีน้องเดียนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยน้องเดียกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเก่งสวนพริกขอบคุณครับเก่งสวนพริกนี่ก็กดแชร์ให้ผมบ่อยนะครับทั้งหมดห้าร้อยท่านนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรี warranty นะครับเครื่องเกียร์กล่องฟรี warranty แบตเตอรี่ไฮบริดหนึ่งปีเต็ม ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับสำหรับเจ้าแบตเตอรี่นะครับกล้าให้คุณหนึ่งปีเต็มโทรมาเลยครับผมพร้อมเปลี่ยนนะครับ มา เราไปดูกันต่อนะครับสำหรับใครที่สนใจเราไปดูกันต่อ รถคันนี้ก็มีริ้วรอยต่างๆเราจากการเก็บงานให้หมดนะครับเราไปดูในส่วนของฝาท้ายกัน นะครับ สามแสน ออกไหมครับหมายความว่าดาวสามแสนเหรอครับดาวสามแสนได้เลยนะครับจากไฟแนนซ์สามแสนได้เลยนะครับ สามแสนก็ให้กล้วยเลยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมต้องให้กล้วยครับจะได้อิ่ม นะครับกล้องถอยด้านหลังรถบอดี้สวยประตูไม่เคยมีการแกะนะครับรถนี่ครับอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับบอยฟ้าครับ สวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีตอนดึกคุณอรัญญาโอ้ยคุณอรัญญานี่ก็ ดูสนับสนุนผมตลอดนะครับ เฮ้ย นี่ เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับรถออปชั่นสุดยอดครับแต่อย่าได้พังนะครับก็ต้องซ่อมกันหน่อย แต่ตอนนี้มันใช้ได้ครับการันตีว่ารถใช้ได้ทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าระบบไฮบริด เหมือนถูกหวยครับถูกหวยครับไฮบริดเหมือนถูกหวยอ่ะ ขับขับเผื่อพังเดี๋ยวก็พังถูกหวยเองอ่ะนะครับก็ต้องลุ้นกันไปแต่เรามี warranty ให้คุณคุณสบายใจได้ครับซื้อที่เรานะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้าออปชั่นครบรถนี้ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับเจ้าของไปใส่รถคันใหม่ของเขานะครับ มาเดี๋ยวเราดับเครื่องกันต่อ นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับห้าร้อยกว่าท่าน ผมอยากให้ช่วยกันกดแชร์สักสิบแชร์ได้ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงผมอะอิจฉาพวกที่เขาทำ พวกไลฟ์ Facebook โป๊อะนะที่ถอดเสื้อทอล์กทอล์กอะไรเงี้ย ฝากกดแชร์หน่อยแม่งแชร์ยี่สิบสามสิบกลุ่มแชร์เมียก็ไม่กลัวอะไรก็ไม่กลัวที่จะเห็นก็กดแชร์ไปก็กดแชร์กันได้แต่อย่างเงี้ยช่วยกดแชร์สนับสนุนผมตำรวจเขาไม่จับเราหรอกมึงอยู่กับกูสองคนไอ้โย่ กูอยู่ในสถานที่ของกูก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ อ่ะ อะไรวะอารยะนะครับไม่ใช่อารยาอ๋อครับผม อ่ะต่อไปอีกคันหนึ่งสีขาวครับเป็นสีขาวมุกจากโรงงานรถคันนี้อยู่ในกลุ่มของ Estima Vellfire Alphard Thailand นะครับ รถสีขาวเนี่ยเดิมจากโรงงานเป็นขาวมุกอยู่แล้วนะครับเป็นไฮบริดปีศูนย์หกเหมือนกันครับรถ body สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเลขไมล์คันคันสีเทาก่อนคันสีเทาประมาณแสนหกแสนเจ็ดคันนี้ก็ประมาณแสนแปดนะครับแสนแปด กุญแจอยู่ในรถไหมกุญแจอยู่ในรถนะครับเรามานั่งอยู่ในรถกันคันนี้จะได้เป็นสเปคเบาะ เบาะผ้านะครับเราต้องบอกว่าเป็นสเปคเบาะผ้า แป๊บนึงนะครับรถล็อกอยู่แป๊บนึง อ่ะ รถคันนี้เป็นสเปคเบาะผ้านะครับแล้วก็ได้ฝาได้ฝาท้ายไฟฟ้าเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ออปชั่นเดียวกันได้สีขาวคันนี้มีการติดเครื่องเสียงเพิ่มนะครับมีการติดเครื่องเสียงเพิ่ม แล้วก็บุ๊กทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ออกอีตันอ่ะชัวร์เลยออกอีตัน รถออกอีตันนะครับรถปีศูนย์หกนะครับรถสวยเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกัน เลขไมล์นะครับเราดูเลขไมล์กันคันนี้เลขไมล์สองแสนสี่พันกว่าโล ก็ คุณต้นน้ำขิงน้ำเคีอะไรนะน้ำคิงมีรถ Fortuner ไหมครับมีครับ สามห้าศูนย์ แซด ขอดูจองไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานรีวิวไปแล้วนะครับผมกลับไปดูการรีวิวใน YouTube ได้นะครับ ให้เซลล์เราถอดบ้างครับเผื่อยอดไลค์ดึกๆจะถึงพันโอ้ยผมบอกเลยว่าถ้าเซลล์ผมถอดนะสุดยอดผมบอกเลยครับเซลล์เดียเซลล์วีเซลล์ตีผมนะเซลล์ปักนะครับเอลผิวมากเลยสวัสดีคุณอ้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีคุณชัตพงศ์นะครับ เอฟ ซี สามร้อยมาลุยกันต่อกดแชร์ไปครับอยากให้ถึงแปดร้อยจริงๆรถคันนี้เนี่ยมีริ้วรอยเนี่ยเบาะมันก็ต้องมีริ้วรอยทุกคนเลยคันอยู่แล้วหัวกงหัวเกียร์นะครับเราก็จัดการเก็บงานให้หมดหลังคาซันรูฟทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับสีขาวเดิมจากโรงงานไม่ต้องพูดเยอะออปชั่นทั้งคู่มีเหมือนกันหมดกุญแจสองดอกครบหมดนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรี warranty หนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่องนะครับแล้วก็ระบบไฮบริดรอดูแลให้คุณหนึ่งปีเต็มไม่ต้องกลัวเลยนะครับราคานี้เราจัดการให้หมดการันตีให้คุณหนึ่งปีเต็มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่องเนี่ย หนึ่งหมื่น โลแต่ถ้าแบตเตอรี่เราไม่จำกัดระยะทางภายในหนึ่งปีครับเป็นไง กล้าปะล่ะไม่มีใครกล้าแต่เราให้ น้องแชร์แชร์ไอ้น้องแพนแชร์ไปหมดทุกกลุ่มแล้วจ้าเฮียแชมป์ขอบคุณนะครับแม็กกี้รองเท้าสุขภาพแชร์ให้แล้วขอบคุณนะครับทั้งหมดห้าร้อยสี่ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์น้องคนนี้ด้วยนะครับสนับสนุนคนนี้ด้วยว่าจะทำยังไงด้วยเดี๋ยวเราจะมีประมูลของเล่นนะครับฝากเข้ามาสนับสนุนเราด้วยนะครับเรามีประมูลของเล่นนะครับฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับทุกคนที่ดูอยู่นะครับสนับสนุนพวกเราจริงๆด้วยนะครับสวัสดีครับผมติดตามพี่มาตั้งแต่ในช่อง YouTube ชอบมากเลยครับซ้อนหนึ่งต้องซื้อรถจากที่ร้านพี่ให้ได้ขอบคุณเลยนะครับจะมี Honda Civic เอฟ ซี Turbo เข้ามาไหมอาทิตย์หน้ามีแน่นอนเพราะลูกค้าเอามาส่วนรถเบนซ์จากโชว์รูมเรานะครับเดี๋ยวเราจะปิดประตูรถคันนี้เบาะไฟฟ้าหน้าหลังใช้ได้หมดรถบอดี้สวยไม่มีชนเอาคุยกันแบบนี้ดีกว่ารถ Estima ออกห้างเกือบสามล้านแต่วันนี้ ราคามือสองนะครับเราเปิดที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันใครที่สนใจรถยนต์มือสองอยากดูรถคันไหนครับช่วยกดแชร์ไปหน่อยกดแชร์ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรถอีกคันหนึ่งอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอก นะครับ ก็ เอฟ ซี สามร้อย ขอดูหน่อยครับ Fortuner ทีมงานครับนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม ป้ายแดงครับ จดทะเบียนแล้ว เวลไฟล้านสี่เก้าคาเยนสองสามห้าเก้านะครับ E หกสิบ E หกสิบ นะครับ หกห้าเก้า ฟรีทุกอย่างนะครับ เวลไฟสี่ล้าน นะครับสี่ล้านแพงปล่อยผ่านเพราะของแต่งสองล้านนะครับแล้วก็ Fortuner แม่ผมมือสองหมื่นโลสามหมื่นโลเองขายล้านสองเก้าขายแพง ขายแพง แต่ขายสภาพเหมือนรถป้ายแดงอะนะครับ Audi ครับ คุณสรยุทธ์มาร์กนะครับ เอ็ม ที เอช เอฟ ซี สามร้อยขอบคุณครับ มาเรามาดูกันต่อแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันดีกว่าเราไปตรงนี้กันสำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับเราจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องของเล่นดีกว่าใครอยากประมูลของเล่นมั่ง ใครอยากประมูลของเล่นมั่งเราเริ่มที่ศูนย์บาทนะครับบางชิ้น สองพัน สามพัน ฮะ
หลุดแป๊บนึง อ่ะผมกด record ไปใหม่ละ
อ่ะมันหลุดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ